ลมค่ำพัดจากป่าพรมดินชื้น เสียงแมลงขับระรัว เดือนดับสนิท ฟ้าราวกับผ้าดำชุบน้ำ หลังวัดป่ามีทางดินแคบๆ คดไปตามกอไผ่และตะเคียนใหญ่ ปลายทางคือศาลาเก่า ที่ไม่มีใครยอมเรียกชื่อเดิมมันอีก หนุ่มยืนนิ่งอยู่หน้าประตูไม้ผุ มือแตะกุญแจเหล็กเป็นสนิม ความเย็นไหลจากเหล็กเข้าสู่ฝ่ามือ เหมือนแต่ลมหายใจของใครที่เรามองไม่เห็น อย่าแตะ เสียงพระเถรดังอยู่ด้านหลัง ทุ้มต่ำ เหมือนกลิ้งผ่านลำคอที่เคยโดนไฟไหม้ หนุ่มหันไปยกมือไหว้ หลวงตา แค่ดูข้างนอกครับ ดวงตาพระเถรเป็นประกายชื้น เขาไอเบาๆ ก่อนยกพวงกุญแจขึ้น กุญแจทุกดอกเหมือนกัน แต่มีเพียงดอกเดียวที่มีด้ายดำผูกไว้ ถ้าเปิดคืนนี้ ต้องนับที่นั่งให้ครบ อย่าขาด อย่าเกิน หนุ่มขมวดคิ้ว นับที่นั่ง ของใครครับ พระเถรเงียบ เพียงชี้ไปยังปลายรั้วไผ่ ตรงนั้น มีชามกระเบื้องขาววางเรียงบนชั้นไม้ ชามแต่ละใบมีตัวหนังสือจางๆ เขียนด้วยหมึกสีแทน ชื่อ วันตาย ลมพัด กลิ่นคาวขึ้นมาจากใต้พื้นศาลา ไม่แรง แต่ติดปลายลิ้น เหมือนคำสาบานที่กลืนไม่ลง หนุ่มเผลอพยักหน้า ไม่ใช่ยอมรับ แต่ยอมจำ คืนนี้ เดือนดับ และศาลาก็เหมือนกำลังรอ หลังทำวัตรเย็น ชาวบ้านทยอยกลับ บาตรเงียบ ไฟในกุฏิเริ่มหลับ หนุ่มลาบเดินอ้อมวัด เท้าเหยียบใบไม้ชื้น เสียงเบาเหมือนแผ่วสวดของใครไกลๆ ชั้นชามยังอยู่ หนุ่มหยิบชามใบแรก ปลายนิ้วโดนหมึกจางๆ ชื่อ คำผง วันตายเมื่อ 10 ปีก่อน เหตุไฟไหม้ศาลา ชามที่สอง แม่อ่อน หล่นน้ำในบ่อหลังวัด คืนเดือนดับ ชามที่สาม เนรปิ่น หายไปราวกับกลืนลงดิน ไม่มีศพ หนุ่มวางชามกลับ หัวใจเต้นชัดจนได้ยินเอง เขารู้สึกว่ามีคนยืนอยู่ด้านหลัง หันไป ไม่มี มีเพียงเงาไผ่ไหวตามลม แล้วเสียงระฆังเบาๆ ก็ดัง ไม่ใช่จากศาลา แต่จากใต้พื้น หนุ่มยืนค้าง เสียงนั้นดังสามครั้ง เว้นจังหวะยาว ก่อนตามด้วยเสียงคนกระแอม แห้ม ลึก เหมือนกระดูกเสียดสีกัน เขากลืนน้ำลาย ตัดสินใจ เปิดประตู บานประตูติดไม้ผุ สนิมกัดขอบเหล็ก แต่พอเขาออกแรง บานก็ยอม เหมือนบานปากที่คอยให้คนผลักเข้าไป ภายในมืด หนุ่มยกไฟฉาย ลำแสงกวาดผ่านโต๊ะยาว โต๊ะไม้สักเก่า ยาวจนสุดศาลา บนโต๊ะว่างเปล่า แต่มีรอยวางชามเป็นวงๆ เต็มไปหมด เก้าอี้เรียงสองข้าง มากเกินกว่าจะเป็นงานเลี้ยงของคนเป็น ปลายโต๊ะมีพานผ้าเก่าคลุมของบางอย่างไว้ หนุ่มไม่กล้าเปิด ยังไม่ ลมหายใจไล่เป็นหมอกจางๆ ทั้งที่อากาศไม่ได้หนาว เสียงฝีเท้ากระทบพื้นไม้จากด้านหลังดังขึ้น หนุ่มหันว่า ไฟฉายส่องว่างเปล่า ประตูกำลังปิดเอง ปิดให้สนิท เสียงพระเถรดังแผ่ว คราวนี้จากด้านใน ขาดที่นั่งหนึ่ง เขาไม่ยอมกินอย่างสงบ หนุ่มไม่เข้าใจ แต่เขารู้ว่าตัวเองถูกนับรวมเป็นหนึ่งที่นั่งแล้ว พระเถรยืนที่ปลายโต๊ะ เงาของเขาขึ้นบนฝา คอยาวและบางกว่าตัวจริง เหมือนเงาไม่ยอมเชื่อฟัง คืนนี้ เดือนดับ พระเถรเอ่ย แขกจะมาครบตามชื่อบนชาม เราเพียงจัดที่นั่ง ยกชาม ไม่ต้องพูดมาก อย่าทัก หนุ่มกลืนน้ำลาย เขาเป็นใคร พระเถรมองไปที่พานผ้าเก่า คนเคยอยู่ที่นี่ บางคนเคยนั่งตรงที่เธอยืน บางคนคือคนที่เธอเดินสวนเมื่อเช้า แต่เขากลับมาในฐานะอื่น ภายใต้โต๊ะนี้ มีทาง หนุ่มเผลอก้มมองใต้โต๊ะ มีช่องว่างยาวตลอดแนว ลึก เหมือนบ่อน้ำที่ไม่มีน้ำ แต่เต็มด้วยเงา พระเถรเดินไปที่ชั้นชาม หยิบชามเรียง มือเขาสั่น แต่ไม่หลุด ชามเริ่มวางบนโต๊ะ ชื่อทีละชื่อ แถวซ้าย แถวขวา ลมพุ่งจากปลายศาลาเหมือนมีใครเปิดหน้าต่าง ทั้งที่หน้าต่างบานไม้ตีนผีกลับยังปิดสนิท ไฟฉายหนุ่มกระพริบสองครั้ง แล้วติดนิ่ง เสียงสวดดังขึ้น ช้า ทวนคำ ถอยกลับ เหมือนเทปที่หมุนย้อน หนุ่มรู้สึกเหมือนคำสวดนั้นไหลผ่านช่องหู แต่ความหมายลื่นหลุด จับได้เพียงจังหวะ กับคำว่า เชิญ ที่ฟังแล้วไม่อบอุ่นเลย เก้าอี้ว่างเริ่มมีเงานั่ง ไม่ชัด แต่หนัก แผ่นไม้โยก โต๊ะยาวส่งเสียงปริแตกเบาๆ ปลายโต๊ะ พานผ้าเก่า พยักช้าๆ โดยไม่มีมือแตะ พระเถรยกมือ ทำสัญญาณเงียบ คืนนี้ คนตายกำลังกลับบ้าน บ้านที่ชื่อว่าศาลาเลี้ยงวิญญาณ เสียงฝีเท้านอกศาลา คนสามคน หอบหายใจ หยาบ อับกลิ่นยางไม้และควันไฟ แก๊งลักไม้ พลาดหลบตำรวจป่า วิ่งหลงเส้น เข้ามาจนถึงวัด และที่แย่กว่าคือ เข้ามาถึงศาลา ในคืนนี้ ประตูเปิดออก ทั้งที่หนุ่มกับพระเถรไม่ได้แตะ สามคนนั้นชะงัก ไฟฉายของพวกเขาส่องฝ่าความมืด เห็นโต๊ะยาว เห็นพระเถร เห็นหนุ่ม เห็นชามเรียงชิดเหมือนกำลังรอ จะตั้งวงอะไรกันวะพระ คนแรกหัวเราะ กลบความกลัว หิวพอดี มีอะไรกินไหม พระเถรไม่ตอบ เขาเพียงเดินไปที่พานผ้าเก่า ยกผ้าออก เงียบ หนัก แล้วทั้งศาลาก็ได้กลิ่นเดียวกัน กลิ่นของของสด ที่ไม่ได้เพิ่งทำ แต่เพิ่งถูกเชิญขึ้นโต๊ะอีกครั้ง บนพานมีขันดำ ภายในมีของเหลวสีคล้ำ เงาไฟฉายกระทบผิว มันนิ่ง ไม่กระเพื่อม เหมือนกำลังฟังเรา ถัดไปคือถาดไม้ วางของส่วนต่างๆ อย่างเป็นระเบียบ ราวกับใครเคยสอนให้จัดแบบนี้เสมอ หนุ่มเบนหน้าหนีชั่ววินาที หัวใจย้ำจังหวะหนัก แต่เขาเห็นว่า ผีโต๊ะยาวไม่ได้หันมามองเขาเลย ทุกเงาหน้าก้มพร้อมกัน เหมือนพนมมือในวิธีของตน พระเถรเอ่ยเบาๆ คืนเดือนดับ ผู้มาเยือน ขอให้รับของไหว้ตามส่วน ตามสิทธิ์ วินาทีนั้น เก้าอี้ทุกตัวส่งเสียงเสียดพร้อมกัน ไม่ดัง แต่พรืดไปทั้งศาลา ชามกระเบื้องกระทบโต๊ะ ทิ้งทีละใบ คนในแก๊งลักไม้คนหนึ่งถอยหลังชนประตู ประตูไม่ขยับ เขายกมือทุบ ไม้ไม่ตอบ มีเพียงเสียงทุบกลับจากอีกด้าน หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง นั่ง พระเถรหันมามอง ที่ว่างยังพอสำหรับแขกที่หลงทาง หนุ่มจะทัดทาน แต่เขาเห็นแววตาพระเถร ไม่ใช่โกรธ ไม่ใช่เมตตา แต่เป็นการนับจำนวน เคร่งครัด เหมือนเจ้าภาพที่กลัวแขกเกินโต๊ะ แก๊งลักไม้สองคนนั่งอย่างเสียไม่ได้ อีกคนยืนกอดอก สบถ หัวเราะฝืดๆ แล้วอาหารแรกก็ถูกยก ไม่ใช่ด้วยมือของพระเถร หรือของหนุ่ม ชามทั้งหลายเลื่อนไปเอง ถึงหน้าทุกคน ผี คน ไม่มีแยก หนุ่มมองชามของตน ว่างเปล่า แต่หนัก หนักขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีสิ่งค่อยๆ เติม จากด้านล่างโต๊ะ เสียงเคี้ยวเบาๆ เริ่มดัง กระจัดกระจาย ทว่ากลมกลืน คล้ายฝนเม็ดเล็กเริ่มลง ก่อนขยับเป็นสาย คนที่ยืนกอดอกเริ่มสบถอีก แต่คำสบถติดคอ เหมือนควันข้นพุ่งย้อน เขายกมือกดลำคอ ดวงตาเบิก ไม่ใช่เพราะขาดอากาศ แต่เพราะเห็นใครบางคนนั่งลงข้างๆ ตน ในเก้าอี้ที่ว่างอยู่ก่อนหน้า ทั้งที่เก้าอี้นั้นไม่มีพนักพิงให้เงา ลมหายใจเย็นเฉียบ พรมผ่านซอกหูเขา แผ่วเดียว พอจะรู้ว่าประตูสู่งานเลี้ยงปิดสนิทแล้ว ลมหยุดนิ่ง ทั้งศาลาเหมือนกลายเป็นอากาศแข็ง พระเถรก้มลงช้าๆ ยกขันดำขึ้นเหนือศีรษะ เสียงสวดกลับด้านดังชัดขึ้น ไม่ใช่คำสวดที่คนจำได้ แต่เป็นเสียงย้อน เสียงที่ฟังเหมือนถอยออกจากโลกคนเป็น ทุกถ้อยคำเหมือนถูกกลืน แต่ความหมายไหลเข้าสมอง เปิดทาง คืนสิทธิ์ เรียกผู้ร่วมวง หนุ่มเห็นเงาเริ่มหนา รอบศาลาเต็มไปด้วยรูปคล้ายควัน ลุกขึ้น หมอบ ยื้อ ขยับ เหมือนกำลังรอคำเชิญ พระเถรวางขันลงกลางโต๊ะ ของในนั้นเริ่มกระเพื่อม เสียงฟองเบาๆ ดังเหมือนของเหลวกำลังเดือด ผีโต๊ะยาวหันหน้าขึ้น เผยใบหน้าที่ไม่ครบ บางตนขาดครึ่ง บางตนเหมือนละลาย แต่ทุกตนมีรอยยิ้มเดียวกัน เสียงไม้หักดังลั่น ชายคนสุดท้ายในแก๊งลักไม้ ยังยืนกอดอก มึงเล่นบ้าอะไรกันวะพระ เขาเงื้อมีด แต่ไฟฉายดับวูบ เสียงกระแทกดังหนัก เมื่อแสงกลับ มีดนั้นเสียบอยู่บนโต๊ะ ตรงกลางชื่อคำผง เลือดไหลย้อนขึ้นจากโต๊ะ ไหลกลับเข้าแผลบนมีด เหมือนโต๊ะยาวกำลังดูดคืน อย่าแตะเลือด พระเถรร้อง แต่ช้าเกินไป ชายคนนั้นใช้แขนถูเลือดออก เลือดกลายเป็นควัน ซึมเข้าผิว ดวงตาเขาเปลี่ยนเป็นสีขาวขุ่น เสียงหัวเราะต่ำดังขึ้นจากลำคอ เขาหันไปหาเพื่อน นั่งก่อนสิ จะรีบไปไหน คนอีกสองมองหน้ากัน แล้วก็เห็นมือของใครบางคน วางบนบ่าพวกเขา นิ้วเย็นเฉียบ รอยนิ้วเต็มไปด้วยโคลน หนุ่มพยายามถอย แต่พระเถรขวางไว้ อย่าออกนอกวง ขันดำเริ่มส่งแสงคล้ำ ในนั้นสะท้อนภาพศาลาเดิม แต่กลับเห็นคนมากกว่า ทุกเก้าอี้มีคนเต็ม มีเพียงที่นั่งของหนุ่มเท่านั้นที่ว่าง ยังไม่ครบ พระเถรพึมพำ ขาดหนึ่งต้องเต็มจึงปิดได้ หนุ่มส่ายหัว ข้าไม่ร่วม เสียงระฆังดังสามครั้ง ทุกเสียงดังมาจากใต้พื้น พื้นศาลาเริ่มสั่น รอยแตกขยาย ไอเย็นพุ่งขึ้นเหมือนลมหายใจจากข้างล่าง ใต้โต๊ะนั้นมีช่องทาง ไม่ใช่หลุมฝังศพ แต่เป็นประตูสำหรับอาหาร พระเถรเริ่มสวด แต่เสียงเขาสั่น ดวงตาเต็มไปด้วยความกลัว ข้าไม่ได้อยากทำต่อ แต่พวกมันไม่ปล่อย ทุกปีเดือนดับ พวกมันต้องการของสด ถ้าไม่ให้ ทั้งวัดจะล้มตายเหมือนครั้งก่อน หนุ่มได้ยินคำว่าครั้งก่อน จึงถาม พระเถรหัวเราะแห้ง คืนที่ไฟไหม้เมื่อ 10 ปีก่อน ข้าเป็นคนสวดเปิดพิธี แล้วมันกินทั้งวัด เณรปิ่นก็อยู่ในนั้น เขายกมือขึ้น โชว์รอยแผลไฟคลากรอบคอ นี่คือของตอบแทนที่ข้ายังอยู่ได้ เพื่อเปิดวงแทนมันทุกปี หนุ่มถอย เสียงจากใต้พื้นเริ่มดังขึ้น เหมือนมีหลายร้อยมือขวนไม้ รออาหารตกลงไป โต๊ะยาวเริ่มเคลื่อนเอง จานและชามหมุนรอบศาลา เงาของคนตายทุกตัวเริ่มกิน เสียงเคี้ยวแผ่วๆ กลายเป็นเสียงทะเลคลั่ง หนุ่มเห็นเงาหญิงสาวหนึ่ง เธอไม่มีหน้า แต่เธอหันมามองเขา เสียงในหัวดังขึ้น เรายังขาดเจ้าภาพคนใหม่ พระเถรล้มลง ขันดำกลิ้งตกจากโต๊ะ ของเหลวในนั้นสาดเข้าหน้าเขา พระเถรกรีดร้อง ดวงตาไม่เป็นไฟ แต่ไฟนั้นเย็น เหมือนน้ำแข็งแผ่จากข้างใน หนุ่มคว้าไฟฉาย วิ่งไปทางประตู แต่ประตูปิดเองอีกครั้ง เสียงข้างนอกกลายเป็นเสียงคนสวด สวดกลับด้าน พร้อมหัวเราะ หนุ่มนึกถึงเสียงหลวงพ่อองค์เก่าที่เคยสอน ถ้าผีสวดกลับ เจ้าก็สวดกลับคืน อย่าหนี ให้คำสวดชนคำสวด เขาเริ่มสวด ช้า มั่นคง แต่กลับด้านจากเสียงผี คำต่อคำ เหมือนบังคับให้โลกหมุนกลับ ผีโต๊ะยาวหยุดเคี้ยว เงาทุกตัวชะงัก ขันดำเริ่มสั่น ฟองในนั้นเดือดจนพุ่งกระเซ็น เลือดและควันลอยฟุ้ง พระเถรชี้มือสุดท้ายก่อนล้มหมดแรง ต่ออีกหน่อย อย่าให้หยุด ไม่งั้นวงจะไม่ปิด หนุ่มหลับตา สวดสุดเสียง เสียงทั้งศาลาเปลี่ยนเป็นคลื่นย้อน ผีเริ่มละลาย เหมือนน้ำแข็งโดนไฟ เสียงระฆังดังครั้งสุดท้าย ไม้ใต้พื้นแตก ลมพุ่งแรงเหมือนพายุ โต๊ะยาวยกตัว ทุกจานตกกระแทกพื้น แต่ไม่มีเสียงแตก เพราะพื้นกลืนมันหมด ผีทุกตนโห่ร้องเสียงเดียว ก่อนร่างแตกกระจาย กลายเป็นฝุ่นดำลอยวนขึ้นเพดาน ขันดำระเบิด กลิ่นคาวหายไปในพริบตา พระเถรลืมตาขึ้น แต่ในแววตาไม่มีชีวิต หนุ่มเดินไปแตะร่างท่าน เย็น และรอยแผลบนคอก็ปิดสนิท เหมือนพระเถรได้ตายจริงๆ ในที่สุด เช้าตรู่ เสียงไก่ขันดังขึ้นจากหมู่บ้านไกลๆ หนุ่มตื่นในศาลาที่เหลือเพียงซาก โต๊ะยาวพังครึ่ง ชามทุกใบแตกหมด ยกเว้นใบเดียว เขาก้มดู บนชามมีชื่อใหม่ เขียนด้วยหมึกแทน หนุ่ม คืนเดือนดับ เขาสั่น มือปล่อยชามหล่น เสียงกระทบดังติง เบา แต่สะท้อนอยู่ในศาลาว่างเปล่านานนับนาที ก่อนลมพัดหมอกเข้า หมอกเย็น หอม เหมือนกลิ่นคนสวดที่จากไป